บังสุกุล คณะลูกหลานนั้นทอดผ้าไตรบังสุกุลบนฌาปนสถานดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่งครับ ครอบครัวคำพิจารณ์ครับ นำโดยคุณพ่อสุทิน คำพิจารณ์ครับ ครอบครัวพุ่มขจร นายประทิน พุ่มขจร คุณสากร สะอาดเอี่ยม คุณทองชุบ ปักสุวรรณครับ คุณณัฐพล ธรรมรัตน์ คุณทิน บุญมี คุณประภาส ราชิน ลาตรีมีชัยครับ คุณสนอ บูรณกนก คุณสังเวียน สุวิพาน คุณสมาน ศรีฟักแตง คุณกัญญวี กาบแก้ว อาจารย์สงวน เทียนแสงสว่าง ร้อยตำรวจโทณัฐกิจ กาหลง ร้อยตำรวจเอกสุชาติ อ่อนดีสวัสดิ์ครับ อาจารย์วัชรี ตันเจริญ ผู้ใหญ่อาทร ทองธรรมชาติ ผู้ใหญ่กำราบ เอี่ยมสุวรรณ ผู้ใหญ่วิไลรัตน์ สะอาดเอี่ยมครับ ผู้ใหญ่ทัชชัย บุตรสวรรณ รองธงชัย ตลับหน้า กำนันธีรยุทธ์ พระเลิศ ท่านสัญญา พระเลิศ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้ใหญ่ รองสมชาย บูรณกนก รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้ใหญ่ครับ ท่านปรีชา ศรีสัตยเสถียร อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้ใหญ่ครับ รองประพิลมครับ แก้วปาน รองครับ และท่านผู้เป็นประธานในพิธีนะครับ คือท่านวิชัย ภูมิวัฒนาชัย สมาชิกสภาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ บัดนี้คงสมควรแก่เวลานะครับ ที่จะขึ้นทอดผ้าบังสุกุลนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ครอบครัวของคุณพ่อสุทิน คำพิจารณ์ ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลบนฌาปนสถาน ขอเรียนเชิญครับ ครับ ขอกราบนิมนต์พระวีระ วีระธัมโม วัดราชทราย เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ
มา เอา ลงมาเร็ว เดี๋ยว พร้อมกันทีเดียว
เกาะก่อนสิ เกาะกัน เกาะกันครับ เกาะกันครับ เกาะกัน
หนึ่ง สอง สาม
กลับไปแล้ว
ครับสามท่านครับสามท่านนะครับ ขอเรียนเชิญครอบครัวพุ่มขจรนำโดยคุณประเทียนพุ่มขจรนะครับ คุณสาครสะอาดเอี่ยมนะครับ คุณทองชุบปักสุวรรณนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าครับลำดับโสพิจารณา อย่างสูงนะครับลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญคุณสนอบูรณกนก คุณสังเวียนสุวิพาน คุณสนานศรีปักแตง คุณกัญญาวีกับแก้วขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลนะครับ ขอ เรียนเชิญครับ
เกาะกันครับ
เกาะกันครับ ยืน
เกาะกัน
ยืนเข้ามาเลยครับ ยืน
เข้ามาเข้ามาเกาะกัน
โอเคครับ วาง ฐานเสร็จวางได้เลยครับ
แล้วไปยืน
อุปาทิตวานิรุชันติ เตสังอุปโม
ขอบคุณมากครับ
ต้องขอขอบคุณครับคุณสนอบูรณกนกนะครับ คุณสังเวียนสุวิพานนะครับ คุณสนานศรีปักแตงนะครับ คุณกัญญาวีกับแก้วนะครับขอกราบขอบคุณอย่างสูงครับ ครับลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญ คุณประภาสราตรีมีชัย สมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้ใหญ่นะครับ หมู่ 9นะครับ คุณณพลธรรมรัตน์ครับ สมาชิกสภาครับ องค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้ใหญ่หมู่2นะครับคุณพินบุญมีนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลครับ หมู่2ประธานกองทุนหมู่บ้านนะครับพร้อมทั้งขอได้เชิญรอง ธงชัยตลับหน้าอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้ใหญ่ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ
เอ้ามันยังไง
ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าตามลำดับโสพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลสิบรูปครับขอกราบอาราธนาครับ
Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho.
ครับขอกราบขอบคุณท่านประภาสราตรีมีชัยนะครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้ใหญ่นะครับคุณณัฐพลธรรมรักษ์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้ใหญ่ครับหมู่2นะครับคุณพินบุญมีนะครับอดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้อาจารย์สงวนเทียนแสงสว่าง ร้อยตำรวจโทณัฐกฤตกาหลงร้อยตำรวจเอกสุชาติอ่อนดีสวัสดิ์กับอาจารย์วัชรีตันเจริญขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าตามลำดับโสพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบ
รูปหนึ่งไม่เหรอ สาม คนอะ ใครอะ
ที่จานผ้าระวังเลยครับ ช้าไปยังพี่ช้าไปทางนู้น
อ Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ครับ ผมขอกราบขอบคุณอาจารย์สงวน เพียรแสงสว่างนะครับ อาจารย์วัชรี ตันเจริญครับ ร้อยตำรวจโทณัฐกิจ กาหลง ร้อยตำรวจเอกสุชาติ อ่อนดีสวัสดิ์นะครับ ต้องขอกราบขอบคุณครับท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลหนึ่งชุดนะครับ
หนึ่ง
ครับ ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่อาทร ทองธรรมชาติ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1 ตำบลจระเข้ใหญ่ ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ
อยู่ไสครับ อยู่ไสล่ะครับ
ครับ ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่อาทร ทองธรรมชาติ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 ครับ ตำบลจระเข้ใหญ่ ขึ้นทอดผ้าครับ ไตรคุณนะครับ ขอเรียนเชิญครับ หมู่ 1 นะครับ ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล เชิญ ขอกราบนิมนต์พระเจ้าตามลำดับอาวุโส พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ครับ ต้องขอกราบขอบคุณคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ผู้ใหญ่ทัชชัย บุญสวรรค์นะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 9 ตำบลจระเข้ใหญ่ ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าลำดับอาวุโส พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ครับ ต้องขอกราบขอบคุณผู้ใหญ่ชัดชัย บุญสุวรรณนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 9 ตำบลจระเข้ใหญ่นี้ครับ ที่ท่านให้เกียรติมาร่วมในงานประชุมเพลิงของคุณแม่สายหยุดครับ คำพิจารณ์ในวันนี้นะครับ ขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญรองปลัดภิรมย์ แก้วปาน ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล เรียนเชิญครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ลำดับต่อไปนะครับ เป็นระดับเจ้าอาวาสนะครับ ได้พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญครับ กำนันธีรยุทธ พลเลิศ กำนันตำบลจระเข้ใหญ่ ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ ครับ ขอกราบอาราธนาพระปลัดวิสุทธิ์ กิตติวุฑโฒ เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ลังกา ขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ขอกราบอาราธนาครับ ครับต้องขอกราบขอบคุณ ครับกำนัน จิรยุทธพระเลิศครับพอดีมีรายชื่อครับขอเรียนเชิญครับผู้ใหญ่กำราชเพ็งสุวรรณผู้ใหญ่บ้านหมู่2นะครับขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลนะครับขอเรียนเชิญครับ ขอกราบอาราธนาพระ สัญญาวิสุทโธผู้ช่วยเจ้าวาดวัดจระเข้ใหญ่นะครับขึ้นพิจารณาผ้า ไตรบังสุกุลนะครับขอกราบนิมนต์นะครับ
Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ครับต้องขอกราบขอบคุณ กำราชอินสุวรรณนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่2ตำบลจระเข้ใหญ่นะครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านสัญญาพระเลิศประธานสภาองค์การบริหารส่วนบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ ขอกราบนิมนต์พระใบฎีกาสุรศักดิ์สุรเตโชเลขาเจ้าคณะตำบลโคกขามเขต1เจ้าวาดวัดพระหอยขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านสัญญา พระเลิศนะครับ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้ใหญ่นะครับ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมในงานประชุมเพลิงของคุณแม่ทองหยุด คำพิจารณ์ในวันนี้นะครับ ขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญรองสมชาย บูรณกนก รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้ใหญ่ ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ ขอกราบนิมนต์พระปลัดทวี เตชะวโร เจ้าอาวาสวัดกระทุ่มทอง ขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ ครับ ผ้าไตรถวายพระคุณเจ้าเลยนะครับ ผ้าไตรถวายพระคุณเจ้า พระเดชคุณหลวงพ่อไปเลยนะครับ ครับ ต้องขอกราบขอบคุณนะครับ รองสมชาย บูรณกนก รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้ใหญ่ครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญคุณสุเทพ ทองธรรมชาติ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้ใหญ่ครับ ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ ขอกราบนิมนต์พระครูวิสุทธิ์สุวรรณวัฒน์ เจ้าคณะตำบลจระเข้ใหญ่ วัดตลาดสะทราย ขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ ครับ ต้องขอกราบขอบคุณคุณสุเทพ ทองธรรมชาตินะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้ใหญ่นะครับ ที่ท่านให้เกียรติมาร่วมในงานประชุมเพลิงวันนี้นะครับ ของคุณแม่ทองหยุด คำพิจารณ์ ก็ขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านปรีชา ศรีสัตยเสถียร อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้ใหญ่ ไวยาวัจกรประจำวัดจระเข้ใหญ่ ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ ขอกราบนิมนต์พระครูโพธิสุวรรณคุณ ด็อกเตอร์ เจ้าตำบลดอนโพธิ์ทอง เจ้าอาวาสวัดดอนโพธิ์ทอง พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ
ถ่ายรูป เดี๋ยวถ่ายรูปใช่ไหม
ไวยาวัจกรประจำวัดจระเข้ใหญ่ครับ ที่ท่านให้เกียรติมาร่วมในงานประชุมเพลิงของคุณแม่ทองหยุด คำพิจารณ์ในวันนี้นะครับ ก็ขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ ก่อนที่จะถึงประธานในพิธีนั้น ขอ